วันวิสาขบูชา วันสำคัญสากลของโลก ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลดละเลิกอบายมุขทั้งปวง เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา การทำบุญคือการเป็นผู้ให้ ให้อะไรก็ได้ ให้ความรัก ให้ความรู้ ให้ความสนใจ ให้ความสำคัญ ให้โอกาส ให้อภัยทาน ให้ธรรมะเป็นวิทยาทาน ให้การสังคมสงเคราะห์ ให้น้ำจิตน้ำใจแก่ผู้อื่น แม้กระทั่งให้เวลาแก่ตนเองและครอบครัว ขอเชิญทุกคนร่วมกันพูดดี คิดดี ทำดี รักษาศีล อยู่ที่บ้าน เพราะบุญและความดีทำที่ไหนก็ทำได้ เว้นระยะห่างทางสังคม นอกจากอยู่บ้านอย่างได้บุญแล้ว ยังเป็นการลดโอกาสในการติดและแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า